สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาก็จะร้อนพี่น้องบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าพี่น้องหมูกระทะทงหน้านั่นไหมเนาะอ่าพี่น้อง
แม่น
มามาแซ่บๆด้วยกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
ผู้นาเนื้อ
หมูกระทะเด้อมื้อนี้เด้อ
เออผู้นาเมืองเนื้องามงามพี่น้องเนื้อ
มามาพี่น้องกินหมูกระทะนำกันเลย
เนื้อเต็มถาดเลย แล้วก็พี่พี่น้องเครื่องอาหารทะเลเออเอ้า
เอา
คือแตกแล้วบัดดอก ผักผักบุ้งผักหยังธรรมดาเฮาแหละเอาแม่นี่เด้
ผักบุ้งผักกะหล่ำ
นี่นี่เอาเอาเรียบร้อยเลยอันนี้ร้อยเรียบร้อยเลยแม่กินเลยแม่กินเลยดีกว่า
กาดห่อ กาดขาว
น้ำจิ้มเฮา สองถ้วยพูละถ้วยเลยครับยาย อืม น้ำจิ้มสุดยอดขนาดนี้
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
แบบแซ่บด้วยกัน
เป็นคนอีหยังก่อนก่อน
ฮะ
เป็นคนญี่ปุ่นก่อน
บ่แม่นคนเกาหลี
เกาหลีบ่
เออเกาหลีคือหยังหมูกระทะหมูกระทะ โอ้ย
เกาหลีแบบเกาหลีแบบ
อืม อืม
อืม
อืมอืมทำไมเนาะ
มาจะใส่วะ เดี๋ยว
อืมพุ่นพุ่นพุ่นไปเอาพุ่น
มันบ่เปลี่ยนเปลี่ยนขึ้นเนาะ
มา โอ้ไม่เลยพี่น้อง ไม่แล้วอะไรใช่เอาเออได้ฟังพี่ เอา มาเลยพี่น้องเด้อบ่ได้กินโดนเลยหมูกระทะ
น้ำจิ้มมาคักแท้
ร้านมันแซ่บได้ร้านมันเนาะ ย่ายอยากว่าสันหมูกระทะว่าสัน เอาหมูกระทะมากินกลางทุ่งเลยมันว่า <laughs> โอ้
อืม
จวดจวดพี่น้อง ไฟแห้งผดป่ะเนี่ย พอดีอย่างเนาะ
เส้นเอาเส้นลงใส่เลย
โอ้เส้นเส้นเส้นฟังเจ้าแม่ ฟังแม่พี่น้องฟังเจ้านะ อืมเอาพักก่อนพักก่อน มากินหมูกระทะอีสีซ่าแน่นะพี่น้อง ยังไง ขี้คุแท้
คือว่าจังได
จากบ่หู เอาเฮ็ดได้หลายกินเฮ็ดได้หลาย นะพี่น้องกุ้งเงี้ยพุ่นนะไปฟังไหนก็ได้แม่ ต้องเย็น ต้องเย็นไป
แม่นอยู่
มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆด้วยกัน เออกินฟังเลย ขีบไปก่อนพี่น้อง
อืม
ใส่น้ำเอาน้ำ
แซ่บคักแซ่บคัก
น้ำให้นึงเด้อ
ไม่ถึงเดียว
กินบันห่อนหมูกระทะห่อนเพียมันต้องแซ่บ
น่าเสีย
เนาะ บรรยากาศอยู่
กลางตรงไห้ตรงหน้าพี่น้อง
ให้เออ ใส่หลายเด้อกินหล่น <laughs> อ๋อ อืมเฮ้ยพี่น้องเด้อ ไฟแห้งโหดได้นี่เนาะ
เออเพื่อนนั้นมันก็บ่แห้งดอก
โอ้ ไฟแห้งโหดพี่น้อง บ่ได้กินง่ายดอก เนาะ กินแตะพีก่อนละ จิ้มเพิ่น อืมไปเยอะหน่อย
ตัดยาวโหดไปเนาะ บ่ได้ตัดมาอีกอ่ะ
นี่เนาะ
ตัดยาวโหดเลย โอ้ โหตัดยาวเลย ที่จะเห็นต่อเหืออยู่ ไม่ขาด เอาเฮ็ดไป
เอาแม่กินเลยกินเลยนะบ่ทัน มันสิ ใหม่ก่อน เคี่ยงให้ทั้งนี้ น้อง เอ้าเหี่ยพร้อมก็มีบัดนี้ <laughs> โอ้ยน้องนะหนวดหนวดปลาหมึก กรอบดีเนี่ย เนื้อไข่พี่น้อง ไข่นกกระทา มาเด้อพี่น้องเด้อ เสียบน้ำกัน ตอนนี้จวดเลยล่ะ แต่น้ำจิ้มมันเสียบเนาะ
อืมจิ้มแซ่บจังวะ
อืม หมูกระทะบ้านสวน
อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันเด้อ
อืม
แซ่บๆเด้ แซ่บอีหลีอยู่
โอ้
เนื้อเขาก็สดเนาะ
ลวกลิ้นเลยห่อนพี่น้อง
เนื้อเนื้อเนื้อก็สดดีว่ะ
อืม ห่อน กินอย่างแน่พี่น้องหมูกระทะเนี่ย แน่นอนเนาะ เอาตอนนั้น
อืม
เนี่ยอยากกินหมูกระทะคนว่าพี่น้อง ใจมันอยากกินหมูกระทะ ลูกมาบ่เนี่ย อ๋อลูกไปฟังมาแล้วยาย
ใส่บ่อน้ำชุบ
ได้เยอะได้เยอะ อืมพี่น้อง
โอ้น้ำจิ้มคักเว้ย
อืม
สดแน่นอนเลย
สุกเลยขี่ไปยากก่อน อืมอืม เคยกินโดนหรือแม่เนาะ เคยกินตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง มัน ตอนเขากินที่แรกเขาโมโหเขาบ้ามาย่างมันมันเสียเวลาพี่น้องต้องย่างก่อนเนาะแม่เนาะ อุ้ย ระเบิดตัวนี้ แต่ว่ามันก็ มันจีซ่าแน่พี่น้องหมูกระทะ อืม หมูกระทะครับ แต่ว่ากินกับบรรยากาศทุ่งนาก็อีกแบบหนึ่งพี่น้องในบรรยากาศผมว่า แม่เนาะ กินแต่ในเมืองลองกินบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องได้อีกฟิวอีกแบบหนึ่งนะ นี่พี่น้อง เนาะ อืม
เส้นคือบดีคือเส้นในเมืองเนาะ เส้นบ่มันแบบนี้
เป็นยัง นี่พอดอกดอกนี่ดอก ดอกมันสุกมันน้ำหมดแล้วบ่
น้ำ เขาใส่แต่บนน้ำซุป
เอาใส่เนี่ย ตักไว้น้ำพี่น้อง โอ้ทุลักทุเลพี่น้องเนี่ยว่ากันนะ บรรยากาศ อืม ห่อนเลย ห่อนดีขนาด นี่เนาะ ใส่ผักนำ แซ่บของแท้เลย เอาบรรยากาศ ดีๆพี่น้องเย็นมาฝากมื้อนี้บ่อากาศบ่ร้อนปานใดบ่มื้อนี้เนาะ เย็นดีเด้มื้อนี้ แต่ส่งคือสิฝนสิตกเลยครับ โอ้ จวดได้ป่ะเนี่ย สุกแล้ว ครับ
อืมอืม มันบ่ขาดมันบ่เอา เอาผักดีกว่า
กินผักหลายๆใหญ่
ผักก็เผ็ดได้หลาย
มื้อก่อนเฮากินจุ่มมันก็พิษอย่างเดียวพี่น้องมื้อก่อนแซ่บได้จุ่ม พิษอย่างเดียวมันเหมือดเร็วเนาะแม่เนาะ
อืม
กินกำลังแซ่บพี่น้องมันเหมือดเร็วเร็ว
อย่างน้อกินเนาะ <laughs> คือบ่ตัดบ่หยังเสียเนาะ อึบ อึบนี่ อืมน้ำจิ้มเขาแซ่บคักเว้ย
อืม
เนาะ
แม่นแซ่บเลย เนาะ แซ่บอีกอย่าง อืม อืมมันถืออืมกว้าง กัดบ่เข้า
หนังหมูมันขยาบ
เกี่ยวบ่ค่อยดีพี่น้อง อืม หนวดปลาหมึกก่อน อืมอ่อน อืมนี่มัน
เอาหนวดมาลองมือ
เอาเอาไปเออปะซึบนี่พี่น้อง นี่เป็นตุนไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> ตุนไปย่างดีกว่านะ หมูมันต้อง ส่วนมากคือกินแต่อันไหนเนาะมันต้องมันมันต้องมันเสียบเด้มองมันมันนะ เริ่มกุ้งพี่น้อง
อืม ครับมันก็อันนี้แซ่บ
บ่ได้กินเนื้อเชื่อเนาะเลยเนาะ บ่ได้กินเนื้อเชื่อมัน เอากิน อาจจะเป็นทุลักทุเลนี่พี่น้องอย่าว่ากันบ่ได้กินจากเทื่อโดนหลาย หมูกะทะ แต่มันจิ้มเขาเสียบเด้ จิ้มเขา
บ่เห็นเด้ต้มผัด
แซ่บอยู่บ่
แซ่บจนบ่ปาก
ลูกน้องมาเฝ้านำ พ่อละแม่นอยู่ที่ไหน
แซ่บคักแซ่บแน่
อืมหอน อืม เนาะ คักเลยเนาะบ่ได้กินตัวนี้เลยมันแซ่บติเว้ย
ผักบุ้งนี่ก็เป็นตาซังตาซัง
ยัง
ยาวเหยอะแท้ๆ
<laughs> กัดบ่เข้า
บ่แล้วมันบ่ม่วนบ่เบิดจักเทื่อ
ตอนใหญ่ ปึ๊บโอ้พี่น้อง มีไข่เอ็นพร้อม ไข่เอ็น ลูกกระทะ
อิ่มก่อนบ่
บ่มันฮ้อน ฮะ เอาอีกลายหนึ่งได้
เรากินเอาเว้ยเอ้า แล้วเนี่ยเว้ย
<laughs> ระเบิดบ่ อากาศพอดีเนาะ หมูกระทะมันต้องกินได้มาเลี้ยง ในอากาศแบบนี้พี่น้อง
เย็นช่วยๆเลยได้บัด
ถึงช่วยตัว ทุกระเบิดเนี่ย เอาไปก่อนเลย บ่เนี่ยแซ่บ
เย็นขึ้นอยู่ค่ะ
ฮะ
กินก็ย่อยใช่ค่ะ เอาสูงมากมันสูงมาก โอ้ยแซ่บได้พี่น้องเลย
กุ้งมันกุ้งมันต้องมันห่อนเลย เนาะกุ้งอ่อน อืมอิ่มมัน เอาเอาซ้ำเนี่ยก่อน เนาะ แซ่บพี่น้อง โอ้ย เกียมๆเลยต้องกินเกียมๆ ใส่อีกรส <laughs> มันต้อง
คือห่อนเนี่ย มันห่อนเอาไปได้
อีกตัวหนึงตัวหนึงโอ้มันห่อนอันกุ้งมันห่อนห่อน นึกว่าเป็นอันนึกว่านึกว่าหนวดหนวดมึกนี่หนวดมึกนะ อ่อนอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่อนดี
กัดขาดดีเนาะ อืม
เจ้าฟังแสบกว่า จองหลานเพิ่น
แม่นเถอะบ่ อ๋อไม่แซ่บติ
แสบอยู่ตัวสูตัวนี้ไปเลย
โอ้
มันครบเครื่อง
เขาอยากว่าแซ่บเขากินแต่ตัวนี้ โอ้ย <laughs> กินแล้วกินแล้วหลาย
ผมได้หมดแล้ว
เลย น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดก็บ่ม่อมมือดอก
อืม
บ่ได้เป็นคุณหญิงนำเขาดอก
เป็นหยังต้องใส่มือบ่
ใส่มือนี่ละ ใส่มือแกจะใส่มือแก เอือบตีนเลย ส่วนเอือบ
อืม จะให้กินหน่อยอ่ะ
ว่านี่คือได้
<laughs>
กำลังแกะ แกะอันนี้อยู่แกะกุ้ง
แล้วกุ้งครับ อืม อืม อืม
ไหนอ่ะ
อืมบ่อันนั้นมันซื้อ
บอก
มันมัน มันอีซ่าเนี่ยพี่น้องแต่ว่าได้กินตอนได้กินแซ่บตอนสุดท้ายเอ้าเราบ่ได้ไหม
เอาเลยดิ
บ่ได้เลยเอาผักก็บ่ นี่ผัก
ว่า
อืม อืม ผักเลยพี่น้อง รีบบ่
กาบกุ้งอิ่ม
นั่งดูพี่น้อง เดี๋ยวไปกินอีกทีหนึ่ง อืม
ท้องลงจังหน่อยก่อน
อืม
<laughs>
อิ่มอยู่เด้แซ่บอยู่พี่น้อง
อิ่มยังว่าแซ่บ
เอาเดี๋ยวอีกคำสุดท้ายเป็นยังไงบังกันนะ
ให้พี่น้องกินชุ่มกันได้เนาะ
อืม
สิคักค่ะ ทำนี่ก็ว่าไม่คักเกือบเลยเด้ กินเบิดจักยกสองยกสามยก สามยกว่ะ
หมูกระทะนี่พี่น้อง มันจะกินแบบร้อนอาจจะกินซาแน่น้องแม่เนาะก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้ออาจจะทุลักทุเล บ่ได้กินโดนแล้วหมูกระทะ เอาก็เอาบรรยากาศตรงไงตรงหน้ามาฝากพี่น้องนำก็ถือว่าเป็น
เขาเขียวๆพี่น้องข้างหลัง
เขากำลังงามพี่น้องก็ถือว่าหมูกระทะกลางทุ่งนานะแม่เนาะ
แม่นแม่น
หมูกระทะทุ่งนานะครับ
ใช่
แซ่บของแท้พี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อหากผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อกำลังใจฮ่องป่งกับยาหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ กาถ้ากินสุภาพก็ขอโทษขออภัยนำนะครับเนาะ อ่าผู้ใดเขาเบิ่งก็ขอให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง คิดเงินไงเงินได้เงินคิดทองอะไรทองนะครับพี่น้องพี่น้องเด้อทางฮ่องป่งจะหลอนก็ขอเป็นแรงใจคนเห็นงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอเหตุการณ์เห็นงานสู่การสู่งานในพี่น้องเด้อ เหตุอ่าสู่เพื่อเงินนู่นแม่เนาะ
แม่น
เอามุมยังก็บอกว่าพี่น้องบ่
อ่ะซ้ำนี่เราพี่น้อง
เอาพอคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ